ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี สาวน้อย สู้กูทุกคนนะครับเด้อ เมื่อนี้ก็ลุงตู่มาอัปเดต หาความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยให้เบิกอีกที่เก่าครับพี่น้องขณะนี้เวลา ห้าโมงยี่สิบครับ ขณะนี้เวลาห้าโมงยี่สิบนะครับเด้อพี่น้อง
เรือแล้วย้ายไปอยู่ข้างกลาง
เต้นแผนกเต้นกะ ลงเรียบร้อยมาแล้วครับพี่น้อง ร้อยมาแล้วแผนกเต้นครับ เหลือแต่รถหัวหน้าครับยังไม่ทันเข้ามาครับสามคันครับรถโจแล้วก็ รถแม่ภาพแล้วก็รถผู้ใหญ่บ้านครับ ขณะนี้เวลาห้าโมงยี่สิบ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอตะการพืชผลนะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ น้องนางหางเครื่องกำลังเอาของลง <coughs> ว่าไงนุ่มนิ่มแข็งแรงนุ่มนิ่ม
เดี๋ยวถุงนี้ไปด้วยถุงเหลืองๆนี่
ตึ๊ก เดี๋ยวครับ รถคันนี้ตะกอนกับไอ้ประคองง่ายครับตัวนี้กับลูกตู้ประจำแทนครับก่อนชั่วคราวครับตัวนี้ครับ เพื่อนว่ากำลังหาคนมาขับไปอยู่ครับ รถลูกตู้คันนี้ก็คือให้ใช้น้อยครับ นะครับหลังจากที่ว่าตั้งไว้ที่เรียบร้อยกับรถหกล้อรถอย่างเขามาจอด เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ กั้นขางกั้นหนากั้นหลัง เสริมทับ ให้แน่นหนาถาวรครับ อะไรสังกะสีกะ เหลืออีกสองแผ่นก็สิเรียบร้อยแล้ว ว่างแล้วหัวหน้าโรเบิร์ต บ่ได้ไปคุ้มลูกน้องหมอหัวหน้า บอกแล้วเราบอกงานหัวหน้า <laughs> ยิ้มแน่ยิ้มหวานๆในหัวหน้า <laughs> เอาหวานก็นี่แน่
หวานกว่านี้
แนะนำตัวได้ซื้อว่าอย่างไหนก่อนหัวหน้า
ซื้อคนหล่อ
ซื้อได้ไหมซื้อว่า
ว้ายน่าอาย
คืออายคือ อันนี้ก็ยกโซดครับ น้องนางมาลำกะ โอ้แม่นยังเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> มันเป็นยังครับป๋านะครับ
โอ้ยตัวขอบตู้ครับมันหลุดออก
โอ้ผมก็นึกว่ายังสนอก หนึ่งสองสาม ฮึบโอ้ย ต่อแต่ละบาทน้องนางห้องกีดการ์ดขนาดครับ สังกะสีนี่มาจากจังหวัดไหนเนี่ยครับ
มาจากทุ่งศรีอุดมครับ
จังหวัดยังทุ่งศรีอุดมอุบลครับ
อุบลครับ
โอ้แถวนี้ก็จะมีแผนกสังกะสี ส่วนไหมส่วนมันนะครับนะครับ อันนี้มาจากอุบลครับนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศโดยรอบ เกือบเกือบจะห้าโมงครึ่งแล้วว่ายังไงนะเดี๋ยวโซเฟอร์ <laughs> โซเฟอร์ลุงตู่เดี๋ยวนี้ อันนี้ก็ทีมงานป่าช่วยเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ บัตรละร้อยเหมือนเดิม สงสัยจะเล่นสามทุ่มเลิกสว่างคือเก่าครับพี่น้อง อันนี้คือเก่านะครับนี่ครับ มุมขวามือ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งอยู่กลางครับ บอลเครื่องเมฆสร้างไพ่นะครับนะครับ ซ้ายมือก็จะมีอีกร้านหนึ่งคือกันครับ ตอนนี้ก็เวทีเขาก็ เสร็จไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้อง เหลือแต่ข้านสลิงตัวนี้ครับขึ้นข้านสลิงไฟตัวนี้ขึ้น แล้วก็ติดป้ายอีกสองป้ายก็แล้วครับพี่น้อง วันนี้เสร็จไวกว่าเดิมเพราะว่ามาถึงไวนะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ตั้งเวที เมื่อวานนี่บ่ายสามโมงครับตั้งเวทีแล้วทุ่มหนึ่งมื่อนี้ตั้งเวที บ่ายโมงแล้วห้าโมงครับ แสดงว่าการตั้งเวลา จับเวลาในการเฮ็ดเวทีครับประดับครับอย่างนี้รวมประมาณสี่ชั่วโมงครับพี่น้อง ใช้เวลาเฮ็ดนี่สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงนี่แล้วครับ อันนี้ทีมงานประดับครับเนี่ย อันที่นั่งถ่ายที่พ่อแม่นั่งถ่ายนะครับ นั่งถ่ายข้านสลิงขึ้นซะก่อนครับเนี่ย ถ่ายข้านสลิงของไอ้ที่อย่างเดียวถ่ายข้านสลิงขึ้นปุ๊บกะเพิ่นก็จะเอาป้ายสองอันนี้ไปติด แล้วก็ถือว่าเป็นจบครับ อีกอย่างหนึงของที่ก่อนกันทั้งนากับติดผ้าครับเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าที่ของเครื่องเสียงเทสเสียงแล้วก็เทสระบบไฟ แล้วก็จวดจ้าดฟาดปึ้มแบบแรงครับ เชิญชวนนะพี่น้องเด้อมื้อแรงนี่ครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยทางอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลครับ ถ้ามีเวลาว่างอะ มาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยแพงๆกันนะครับเด้อมื้อแรงนะครับมาหลายๆนะครับ ลมกับพัดบีวีครับทำมาแล้วก็จังพัดบีวีเย็นคือเก่าครับพี่น้อง พอยิ้มวอหนึ่งพอยิ้มวอสองเจ๊ก่อน มาเลยแม่มันยิ่งเลยแม่พานี่ คือไส้หัวเดียวคือ
ยิงบ่ได้
จ้าเผลอเจ๊ก่อนมันฆ่าเผลอ
บ่แม่บ่ได้ปะเติงนะ
มันฆ่าเผลอ
กินน้ำสะอาดสะอาด
เอา ปาได้จ้าไทยเจ๊ก่อนเลยแม่ปาได้
เอาถ้าใส่ไฟ ใส่ขันยิงแล้วเขาจะดึงขาดออกเบิดคือเก่า
โอ้
มันเป็นเรียบร้อยยิงเอาไฟใส่ก่อนค่อยยิง
รอรอนั่งรอไปก่อนแล้วกันนะ เออ มามามาแรกนี่ หืม โอ้หัวหน้าสวัสดีครับป้า แต่แต่จะคลิปแล้วสวัสดีครับ <laughs> คลิปเดียวบ่
ลงมือแต่เช้าแลงเช้าแลง
โอ้ครับโลกคลิปเป็นหลายกับยอดวิวขึ้นหลายเลยครับป๋าแม่นความพี่กันชัยเบ้าอีหลีครับ
ครับ ครับครับ
เล่าหน่อยเมื่อร้อยคลิปหรอวะเอาอย่างเดียว
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ครับผมครับผม นี่ครับ ทีมงานสาวน้อยยูทูบเบอร์ครับยูทูบเบอร์สาวน้อยด้วยกันนะครับ Official ทางนู้นก็จะเป็นอ่างเปาเด้าเลิศครับนะครับ ได้การครับพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศทางนี้สมมติเอาเด้อยังแต่ขี้เมานะครับเมาเรายังโดดน้ำอยู่นะครับนี่ ซุกกันลงน้ำหมดทำไมแต่เคี่ยวกินแล้ว ตายโคโลเลย เอ้า เขาก็ว่ามีแขเขาว่ามีแขแต่ว่าญาติแขบ่ อ้าวอ้าวใครนี่ใครนี่ อ้าว ทำไมเซ็กซี่จังเลยเซ็กซี่จังเลยนี่ โอ้ โอ้คุยเอก็ดมใหญ่ดิคุยเอดิโอ้ยข้าหัวลูกมะพร้าวนี่ ป้าอาบน้ำนี่บ่ป้า อาบน้ำนี่บ่ สิไปไสปะนี่ไป ไปไสอีก
ดาวคะนองครับดาวคะนอง
อ้าวคือว่างานมาแล้วคือจะไปดาวเขานอกแล้ว แม่ยังเฮียน ป้าได้ไปเห็นเจ้าได้ไปเฮียน
ของปลาไผ่ของปลาไผ่พะนะ
เจ้เมื่อคืนนี่กันแม่นแม่นเจ้าอยู่ร้านผมมาเมื่อคืนนี่ที่ว่าผมไปซื้อน้ำแข็งน้ำมันครับ
ปลาไผ่บอก
โอ้เมื่อนี้น้ำแข็งหลายมื่อนี้ครับโอ้ได้การ
สั่งไปมาซื้อแม่
ขายดีป่ะครับเมื่อคืนนี่ครับ
ขายดีอยู่
คนหลายอยู่ป่ะครับเมื่อคืนนี่
ร้อยหนึ่งมานะครับของปลาไผ่
<laughs> บ่
ปลาไผ่สั่ง
ไม่ได้ตีกันป่ะครับเมื่อคืนนี่ครับ
บ่มีตีกันจักเม็ดเด้อ
โอ้ดีดีนะครับเนาะ
ดีให้
ครับผมครับผม
พระเจ้าละซ่าละลือว่าสิฆ่ากัน
โอ้
มันละบ่มีการฆ่ากันจักเม็ดเอาว่านี่จอกน้อย
เนี่ยคือบอกเบียร์เอายังกันน้ำมันนะนะ <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีครับดิ
ครับครับครับซอยกันครับลุงตู่ว่าเป็น
ครับผม จัดไปจัดไป
บ่ยากดอกครับพ่อหน้าใหญ่
ครับผม ซุมื้อเนี่ยโอ้หน้าตาเราใสรอได้ซุมื้อเนี่ยเศร้าเราเศร้าเบียร์นะโอ้สุดยอดเลย
ซ้อแล้วสองสามปีแล้วลุงตู่แป๊บเดียว
ครับผม
สั่งเบียร์ไป
โอ้ คุณนายเอคือคุณนายเอ เออไฟสาวน้อยขึ้นแล้วครับครับพี่น้อง ระยิบระยับแล้ว ตอนนี้เพิ่งกำลังเปิด เครื่องปั้นแล้ววันนี้ก็สิเทสระบบไฟได้บัดนี้ครับ เทสระบบไฟเทสระบบเครื่องเสียงเตรียมพร้อมแล้ววันนี้กัด พอถึงเวลาก็จวดจ้าดฟาดบึ้มแล้วพี่น้อง โอ้ยมักแต่บรรยากาศดีครับพี่น้องเนี่ย ฟังนี่สิบได้รอบสังกะสีเพราะเป็นน้องน้ำนะครับ โอ้อากาศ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  นะตามมาพี่น้องมามาเบิ่งบรรยากาศท่างหลังเลย รู้สึกว่าจะเริ่มเป็นหวัดแล้วนะครับ ว่ายมันบ่คันหมอเหรอ เขาคืออาบมันบ่คันหมอเนาะ อ้าวยังเล่นน้ำนะครับ ยังเล่นน้ำนะครับนะครับ ผู้ใดล่ะครับนะครับ ว่าย หน้าตาคุ้นๆแม่นี่ครับผู้ใดนี่ พ่อเจรี่บ่ โอ้ พอหยุดไปกัดลุยอยู่นี่เลยบ่พอหยุดกะ อ้าวเซ็กซี่จังเลยหนูอาบด้วยสิ โอ้อากาศอากาศอากาศ ตามมาพี่น้อง ลุงพงษ์ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ได้ลมฟิวหรือยัง <laughs> เอาไว้วันหลังเนาะวันหลังร้องเพลงให้ฟังกันนะ ได้ข่าวว่าเสียงดีนะครับนี่พี่ชัยปายุทธครับพี่ชัยปายุทธนี่ เพิ่นว่าสักมื้ออยากขึ้นไปร้องกันซ้อมโย่ว่าสันแน่นโอ้เสียงดีนะครับเคยได้ยินแล้วร้องโอ้สุดยอด บ่แพ้กันอายกับน้องครับ หายังครับพ่อนา <laughs> เกิดอะไร
อ่าตอนนี้พี่น้องกำลังจะซ่อมลำโพงครับ
อ่า
อ่าโพงลำโพงมันสี
แผนกซ่อมบำรุงครับครับสุดยอดสุดยอดครับ
ซ่อมบำรุงพี่น้องบ่ซ่อมบ่ได้ครับมันถูกคูจากกัน
ครับ ป๋าสายบอเก้า
โอ้สิบ
ได้เวลาแล้วป๋า
ในเวลาแล้วปั่นก็ปั่นแล้วไปแล้วเบิ่มเลย
จวดจาดฟาดบึ้ม อันนี้กับแผนกไฟครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว แคนตาลูปโอ้แข็งแรงแต่แคนตาลูป อ้าวโอเคแล้วพี่น้องเนาะสำหรับบรรยากาศความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยครับ ขอฝากไว้สักทีก่อนครับ เดี๋ยวเอาไว้ให้ผู้อื่นคนไทยบรรยากาศนั่นเองครับของลุงตู่กับเอาแค่สิบนาทีกับพ่อแล้วครับ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เบื้องแล้วเมื่อแล้วก็ให้อยู่ดีนี่มีความสุขสุขสุขคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดนะครับพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีสุขสุขคนครับพี่น้อง